สวัสดีครับพบกับ jayzda soi29 ตัวผมเองนั้นเริ่มเล่นไฟฉายด้วยความคิดที่ว่าอยากจะมีไฟฉายดีๆสักอันนึง ลองซื้อมาใช้ตั้งแต่ไฟฉายตามตลาดนัด อัปเกรดไปไฟฉายที่ขายในห้าง แต่ก็ยังไม่มีตัวที่ดีโดนใจเลย เมื่อได้เริ่มศึกษาก็พบว่าการที่จะมีไฟฉายดีๆสักอันนั้น ผมต้องเรียนรู้เกี่ยวกับไฟฉายเยอะเลยครับ ผมจึงได้รวบรวมประสบการณ์ส่วนตัว ข้อมูลจากเพจต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศนำมาเรียบเรียงในภาษาของผมเองเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย คลิปนี้ผมขอเสนอ วิชาไฟฉาย 101 ใช่ครับ ไฟฉาย 101 มีเนื้อหาอะไรบ้าง เชิญเข้าห้องเรียนได้เลยครับ ส่วนประกอบของไฟฉาย เริ่มจากด้านหน้าที่เห็นง่ายๆก่อนเลยนะครับ ไฟฉายนั้นประกอบไปด้วยส่วนหัวมีทั้งแบบเรียบ แบบเป็นทรงคล้ายมงกุฎ บางก็เรียกทับศัพท์เลยว่าคราว แบบไม่สูงมากแล้วก็ลบคมออกไปแล้ว ไฟฉายบางตัวสามารถหมุนถอดเปลี่ยนได้ เช่นอันนี้เปลี่ยนให้สูงขึ้น ดุดันขึ้น มีความคมมากขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นแบบมีปุ่มพิเศษมาให้ 3 ปุ่ม ทำจากนาโนเซรามิกเพื่อใช้ยามฉุกเฉิน เผื่อทุบกระจกรถยนต์แล้วก็หนีออกมา เลนส์ กระจกหน้าไฟฉาย เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญที่ต้องมีความใสเป็นพิเศษ โดยมากจะเคลือบ AR Anti Reflection เพื่อลดแสงสะท้อนและให้แสงส่องผ่านให้ได้มากที่สุด อีกทั้งยังกันรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆได้ ตามภาพจะเห็นเป็นเงาสีม่วงๆ เลนส์ในไฟฉายบางตัวทำหน้าที่รวมแสงให้เป็นลำเข้ม โดยที่ไฟฉายตัวนั้นมีโคมสะท้อนที่เล็กและตื้น ก็สามารถทำให้รวมแสงส่องไปได้ไกลมากๆ โคมสะท้อนแสง Reflector ทำหน้าที่สะท้อนแสงบังคับทิศทางแสงไปด้านหน้า โดยแสงที่สะท้อนออกมาจะเป็นลักษณะทรงคล้ายไข่ดาว มีจุดรวมแสงและแสงเกลี่ย หรือเรียกกันว่า Hotspot และ Spill โคมสะท้อนแสงนั้นมี 2 ชนิดคือ ผิวหน้าแบบเรียบ Smooth Reflector และผิวเปลือกส้ม Orange Peel Reflector SMO Smooth Reflector ไฟฉายที่ใช้โคมเรียบ จุดรวมแสงจะเล็กและเข้มมาก จุดรวมแสงนี้มีขนาดประมาณ 10% แสงเกลี่ยที่เหลือจะบาง ลักษณะแสงจะเป็นแบบพุ่ง ระยะส่องก็ตั้งแต่ระยะ 500 เมตรขึ้นไป แสงสามารถส่องไปได้ไกลกว่านั้น แต่บางทีตาเราก็มองไปไม่ถึง OP Orange Peel Reflector ไฟฉายที่ใช้โคมแบบผิวเปลือกส้ม จุดรวมแสงจะใหญ่ขึ้นมาเป็น 40% และ spill ก็จะเข้มชัดขึ้น แสงจะกึ่งพุ่งกึ่งกว้าง แสงที่ได้จะส่องไปประมาณ 150 เมตรถึง 200 เมตรที่เห็นแบบชัดเจน ไฟฉายซูมสามารถปรับเคลื่อนระยะรวมแสงได้ ถ้าอยากให้แสงไปได้ไกลก็เลื่อนระยะโคมให้แสงโฟกัส แต่ก็มีข้อเสียคือ ไฟฉายซูมจะให้แสงลักษณะเดียว ถ้าอยากใช้งานซูมใกล้ก็ซูมเข้ามา ถ้าอยากไกลก็ซูมออกไป แต่พอซูมไกลก็จะเสีย spill พอเอาแสงที่ซูมไกลมาส่องใกล้ก็จะเห็นเป็นจุดเข้มๆ ทั้งๆที่ใกล้ตัวควรจะใช้แสงแบบกว้าง เสียเวลาหมุนปรับเข้าปรับออก และที่สำคัญที่สุดก็คือ เสียคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นไปด้วย เหลือเพียง IPX4 เท่านั้น LED Light Emitting Diode เป็นหนึ่งในตัวกำหนดว่าไฟฉายนั้นจะให้แสงแบบกว้างหรือแบบพุ่ง และสีของแสงไฟฉาย มีหลายยี่ห้อ หลายรูปแบบ บ้างก็ใส่ซิลิโคนนูนที่ด้านหน้า LED เพื่อกระจายแสงให้ได้มากขึ้น บ้างก็ไม่มีเพื่อให้แสงนั้นพุ่งออกไปได้ไกลขึ้น ไฟฉายบางอันก็มีหลายหลอด LED ในตัว Driver หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทำหน้าที่คอยควบคุมการจ่ายกระแสไฟไปยังหลอด LED ในระดับแสงต่างๆ จากสว่างน้อยไปสว่างมาก โหมดพิเศษเช่น Turbo Strobe Beacon หรือไฟจักรยาน อีกทั้งยังคอยควบคุมอุณหภูมิในวงจร หลอด LED Driver เพื่อไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินไปจนอาจทำให้ระบบเสียหายได้ แต่ส่วนมากถ้าเราเปิดนานๆ ไฟฉายก็จะร้อนจนมือถือไม่ได้ซะก่อนแล้ว ตัวไฟฉายส่วนมากจะผลิตจากวัสดุเดียวกับที่ใช้ผลิตอากาศยาน Aircraft Grade Aluminum ให้ความแข็งแรงทนทานแต่น้ำหนักเบา วัสดุอื่นก็สามารถนำมาทำเป็นไฟฉายได้ เช่น ไทเทเนียม ทองแดง ทองเหลือง พวกที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าต่างๆ แต่ผมยังไม่เห็นไฟฉายที่ทำจากแร่เงินนะครับ Switch มีทั้งแบบปุ่มกดและแบบวงแหวน ใช้ในการควบคุมโหมดต่างๆของไฟฉายและระดับแสง โดยมีหลายตำแหน่งบนไฟฉาย ทั้งส่วนหัว ด้านข้าง ด้านท้าย สวิตช์แบบวงแหวนนั้นจะใช้สำหรับไฟฉายดำน้ำลึก เพื่อเลี่ยงปัญหาเกี่ยวกับความดันอากาศในตัวกระบอกไฟฉาย โดยสามารถใช้ได้ใต้น้ำลึกถึงระดับ 100 เมตร ไฟฉายดีๆนั้น มีอะไรที่ต้องคำนวณบ้าง 1. หลอด LED ที่ใช้ประกอบไฟฉายว่าให้แสงสว่างแบบพุ่งหรือแบบกว้าง หรือกึ่งพุ่งกึ่งกว้าง เราต้องการใช้งานประเภทไหน เช่นว่าเอาไปกรีดยางตกปลาก็ไม่ต้องพุ่งไกลมาก เน้นใช้งานได้นาน ไฟฉายที่เหมาะก็น่าจะเป็นแบบคาดหัว มือสองมือว่าง ไม่ต้องมาถือไฟฉายหนึ่งมือ จะเข้าไร่เข้านา จับกบส่องปู แสงไฟฉายก็ต้องเป็นแสงขาวอมเหลือง hotspot เข้มๆ ไว้ส่องให้มันตาพร่าจะได้จับง่ายๆ 2. แบตเตอรี่ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน หรือซื้อทดแทนได้ง่าย เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องนำมาคำนวณ แบตเตอรี่ไฟฉายมีหลายชนิด เช่น ในพวงกุญแจก็จะเป็นโลหะแบน หรือที่เรียกกันว่าถ่านกระดุม หรืออัลคาไลน์ AA 3A อันนี้ก็ซื้อได้ง่าย หรือไฟฉายแรงสูงก็จะใช้ลิเธียมไอออน ที่มีราคาสูงขึ้น แต่ประจุไฟกลับเข้าไปใหม่ได้ ใช้ระยะยาวก็คุ้มค่าเงิน 3. ขนาดและน้ำหนัก ไฟฉายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่มาก ไม่ต้องลูเมนสูง ไม่ต้องส่องได้ไกล เพียงแค่ว่าพกง่ายพกสะดวก หรือเรียกว่า EDC Everyday Carry แต่ถ้าจะเอาไปใช้ในงานกู้ภัย งานจราจร ก็จะต้องลูเมนที่สูงขึ้นมา 4. ความทนทานของไฟฉาย ความปราณีตในการประกอบ การลบเหลี่ยม ลบคมจากการผลิต ฝุ่นฝ้าที่หน้าเลนส์ไม่มี มีคุณสมบัติในการกันฝุ่นกันน้ำ ไม่ต้องพะวงในการใช้งานตามสภาวะอากาศต่างๆ ฝนตกไฟดับ หรือมือลื่นตกไปในบ่อปลา ก็ไม่ต้องกังวลว่าไฟฉายนั้นจะได้รับความเสียหาย 5. ราคาเหมาะสม ไฟฉายมีหลายเกรดให้เลือกใช้งานตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปถึงหลักหมื่นบาท ไฟฉายในราคาไม่เกิน 500 บาทที่คุณภาพดีๆ มีให้เลือกให้ใช้หลายยี่ห้อ ทนทาน ลงน้ำได้จริง สว่างจริง เวลาทำหายก็ไม่เสียดาย แต่ถ้าไฟฉายแพงๆ ก็เหมาะกับนักสะสมมากกว่า พวกที่ทำจากไทเทเนียม ทองแดง ทองเหลือง และ 6 ข้อสุดท้าย การบริการหลังการขาย ไฟฉายคุณภาพสูง ไฟฉายราคาแพง มักจะมีการพิมพ์ติดอยู่ที่ข้างกล่อง เกี่ยวกับการรับประกันว่าให้ยาวนานถึง 5 ปี บางยี่ห้อก็ให้ยาวนานถึง 7 ปี ในประเทศไทยเราก็มีร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง ให้บริการเราอยู่หลายเจ้า โดยจะให้บริการการรับประกันอยู่ที่ 3 ปี การขอเคลมหรือการส่งซ่อมทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ดีกว่าการจะต้องส่งไปยังประเทศผู้ผลิต ผมเคยส่งไฟฉายที่เสีย ส่งไปเคลมกับตัวแทนจำหน่าย มันเป็นไฟฉายที่มันตกรุ่นไปแล้ว ส่งไปซ่อมนานมากจนผมคิดว่าคงซ่อมไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ติดต่อกลับมาสักที ผมก็ลืมไป จนสุดท้ายผ่านไปหลายเดือน ทางร้านตัวแทนโทรมาบอกว่าไฟฉายผมอะเคลมไม่ได้นะ แต่ว่าจะส่งตัวเดิมที่เป็นโมเดลรุ่นใหม่มาให้แทน แถมยังรับประกันไฟฉายตัวที่เคลมให้อีก1ปีอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามไฟฉายนั้นก็เป็นเพียงแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ มันมีการชำรุดเสียหายได้ ถ้าเกิดการตกหล่นขึ้นมา ต่อให้หน้าข้างกล่องมันน่ะจะพิมพ์ว่า การตกได้1เมตร2เมตรอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันตกไปเนี่ยมันไม่ดีแน่ๆ อย่างน้อยมันต้องเป็นรองเป็นรอย ต่อให้จะไม่เสียหายโดยสมบูรณ์แบบเปิดไม่ติดอะไรเงี้ย มันเปิดติดใช้งานได้แน่ๆ แต่มันมีริ้วรอยไปแล้วไงครับ มันไม่สวยแล้ว ดังนั้นก็ควรจะมองมันว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง หลีกเลี่ยงการทำตกหล่นจะดีกว่า แล้วก็การดูแลไฟฉายนั้น ก็ควรหมั่นทาซิลิโคนหล่อลื่นเกลียว เพื่อรักษาคุณภาพของยางโอริง แล้วก็คุณสมบัติกันน้ำทุก 4-6 เดือนด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ สามารถร่วมแชร์ ร่วมคอมเมนต์ อัปเดตกันได้เลย ปัญหาไหนที่ผมไม่ทราบผมจะพยายามไปหามาให้ และยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนร่วมในการหาไฟฉายดีๆสำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ